สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Rocket tester กันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็น EP ที่2บอกไม่ก็ไม่ได้ทำกันมานานก็ไม่ได้นานหรอกก็แป๊บเดียวเอง แต่ว่ามันก็น่าจะนานแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นคอมสักเท่าไหร่ นั่นแหละแล้วงั้นเราก็มาเกิดกันเถอะกับ Scud missile Scud missile น่าจะเป็นพวกจรวด ยิงขีปนาวุธ ผมจะลองยิงใส่มันดิ ไป อุ้ย ที่ว่ามันก็พอใช้ได้นะมันก็ไม่ได้แย่มาก เอ๊นี่ครับนี่แหละสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อในคลิปที่แล้วว่าอเมริกาจะส่งดาวเทียมไปอีกอันนึงก็คือเนี่ยครับดาวเทียมแอปเปิลวันดาวเทียมตัวแรกของอเมริกา ทำไมเสียงเป็นงั้นนะ ก็นะครับมันก็ไม่ได้แย่ <coughs> ปล่อยดาวเทียมถ้าเกิด มันหมุนนะผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงหมุน ตรงเนี้ย อู้ ต่อไปเป็น stage ที่2 stage 3ครับ ดูสิครับดู มันคือมันมีจรวดอยู่มันมีเหมือนจะเป็นจรวดอยู่ข้างล่างแล้วมันมีอันนี้กลางออกมาผมก็ไม่รู้เป็นไงนะครับ ส่วนดาวเทียมมันกัดผมจะข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าผมมันก็เหมือนเอ็กซ์โพโลมันก็คือมันแต่มันเป็นวงกลมอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูนะครับรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นวงกลมครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ เป็นอย่างนั้นแหละครับเรากลับไปต่อนะครับX15 ก็ข้ามไปนะครับไม่รู้ทำไงครับพวกคุณไงไม่รู้ครับ <laughs> ครับต่อไปนี่คือ multi missile หรือจรวดน่าจะเป็นจรวดข้ามทวีปมั้งขีปนาวุธข้ามทวีปก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกันเถอะครับ โอ้ยอะไรนะ เฮ้ยนั่นน่าสนใจนะครับเนี่ย ดาวเทียมสปุตนิกนะครับ drop stage 2เหลือ stage 3นะครับเราจนถึงมัน50เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเล่น เพราะว่ารอนานไม่ได้ครับมันน่าเบื่อครับรอนาน <laughs> ปล่อยเลย <laughs> อุ้ยก็ระเบิด นะครับต่อไปนะครับจรวดวอสต็อกวันโอ้ติดโอ้ ล้มเลย นะครับเป็นจรวดวอสต็อกวันเป็นจรวดที่พานำมนุษย์คนแรกขึ้นสู่อวกาศซึ่งชื่อของคนคนนั้นคือยูริค กาการินนะครับเป็นคนชาวโซเวียตก็คือนี่ครับความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของโซเวียตนะครับก็คือปล่อยคนไปสู่อวกาศของคนแรกของโลก นะครับ Drop booster เลยนะครับ อุ้ย drop stage 1ว่าถ้าเกิดผมจะ drop stage 2เลย อันนั้นเอ้ยนี่ครับโอ้โห นี่คือยานวอสต็อก1นะครับจากสหภาพโซเวียต ดูสิครับมันกลมครับมันกลม กระโดดมาเอ้ยช่วยไปด้วยเอ้ยกระโดดไปไม่ได้
จะนึกว่าในนั้นเขาจะทำอะไร แต่ของเราได้ เอาของมาแล้ว
มันว่ามันจะใช้เวลานานนะครับ มันนานมากเลยครับแลนไปเลยครับ เดี๋ยวผม teleport base เลย ว่าโอเคครับ เรามาอยู่ที่ base ของเราแล้ว โอเค ต่อไปนะครับเป็น Freedom 7 ก็นั่นแหละครับ มันก็เหมือน Vostok 1 มันก็แค่เป็นของอเมริกานะ มันรูปร่างมันเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นของ มันก็เหมือน ของโซเวียตนะครับ มันเป็นภารกิจเดียวกันนะครับ ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ Freedom Mariner นะ วอตคอร์ดเอ้ย Mariner เอ้ย ไม่เอา Mariner งั้นผมจะไปที่ Saturn V Apollo เลยว่านี่คนเขาจะรู้จักกันเยอะนะครับ ในฐานะแบบ อุ้ย นี่คือจรวดที่ส่ง คนไปดวงจันทร์ น่าจะมีคนรู้จักเยอะนะ อันนี้ ไปกันเลย วู้ มาเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ดับเลยครับ มันก็ น่าเบื่อครับนี่ผม จะบอกว่ามันน่าเบื่อมากเลยอะ แต่ว่ามันก็เป็นภารกิจของเราที่ต้องทำให้ไปถึงดวงจันทร์
สามใบก็ดูก่อนแต่ว่าห้าใบก็ดู
เรา stage ที่ 3
ถ้าสามใบ 64 16
นี่เรามาอยู่ที่ดวงจันทร์แล้วนะครับ เรากำลังจะลงจอดที่ดวงจันทร์
ไม่ออก
แต่ว่าก่อนที่เราจะลงจอดเราก็ต้องไปที่โมดูลลงจอดก่อน ลงจอดเลยครับ เฮ้ย เบร โอเคครับ นี่เรามาอยู่ที่ดวงจันทร์กันแล้วนะครับ ปักธงนะครับ มาแค่นี้แหละครับ กลับดีกว่าครับ <laughs> โอเค กลับแล้วครับ เฮ้ย มีอันฟอลโลเวอร์ด้วย ใช่ เรามีโลเวอร์ด้วยนี่ กลับไปได้ โอเคครับ ก็ ก็นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจทำต่อแล้ว ก็มัน ก็พอได้นะครับก็คลิปของผมขอให้ทุกท่านนั้นสนุกในกับการดูคลิปของผมนะครับ มันเป็นคลิปที่อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ขอให้สนุกแล้วกันครับ ลาก่อน